โอ้ยหญ้าหลาย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่กู่สุคนนะครับเนาะ พ้อกันอีกแล้วครับ ช่องอีสานไงง่องครับ อีสานไงง่อง มื้อนี้สิพาไปกินใต้น้ำครับ ทางพู้น ทางอำเภอนาเชือก สารคามน้ำบ่ต้องครับ สารคามน้ำบ่ต้อง ส่วนสถานการณ์สิเป็นจั่งใดนั้น ตามไปเบิ่งเลยครับ
มันหมุนอยู่จั่งซั่นแหล้ว เห็นบ่ ไปแล้ว ออกแล้ว บ่ได้ครับ มันอยู่ใต้หญ้าซั่นแหล้ว เออ หายำยำยำ คนละก็คนเปิดได้ไหม ลงน้ำแล้ว ตกคู่กันลงแล้ว ลงมาฮอดน้ำใสแล้ว
อู้ น้ำก็หลายคัก สูบตั้งแต่เมื่อคืนพุ้น พวกหลานๆ มานอนเถียงนาเฝ้าน้ำ สูบเอาจากสระนี่ ยังบ่ทันบกอยู่ ฮอดแต่มื้อนี้นะ จักโมงละหมู่ละแป
โอ้ มันอยู่ใต้หญ้าตั๊ว
11 โมง 11 โมง สระมันยาวโพดเนาะ ตั้งแต่ไอ้หม่องเนี่ย นาทุ่งไก่เนี่ย ตั้งแต่สมัยที่แม่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ ไอ้คันคูข้างบนน่ะ เพิ่นปลูกกอไผ่หลายๆ กินหน่อไม้อิหยังก็ โอ้ สักหลากอยู่ หลายคัก แล้วก็มองหัวปลายๆทางพุ่นน่ะเพิ่น นั่นเนี่ยนะปลูก ไอ้หยังเงินบักต้นสีดาก็มีทางพุ่นอยู่ทางโพ้นพุ่น แต่เดี๋ยวนี้สภาพแวดล้อมมัน เปลี่ยนแปลงไปเบิดแล้ว บางทีเรากลับบ้านโดนๆกลับบ้านเที่ยหนึ่ง ยังจำบ่ได้จักอันไหนเป็นอันไหนมูลเอเล่ ยังขี่รถไปทางพุ่นยังบ่รู้เลยว่านาไผเป็นนาไผมันเปลี่ยนแปลงไปเบิดทุกมื้อนี้ เพราะว่าตั้งแต่นี่ครับสภาพแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลง จำบ่ได้เดะลางเที่ย ถนนก็ โอ้จักแนวใด เอา โอ้มีอยู่ตัวปลานี่
กระโดดแล้วแย่แล้ว
ตัวใหญ่ก็พอมีอยู่
ไปแหว่ลงเสียงมึงอ่ะ
จักสิส่ำใด โดนๆกลับมาเยี่ยมบ้านเที่ยหนึ่งเนาะ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ ชายแดน จังหวัดจันทบุรีครับ กลับมาบ้านเที่ยหนึ่ง ก็ มาเยี่ยมบ้านก็มาหาสาปูสาปลากินตามวิถี ชีวิตของ คนบ้านนอกอีสานบ้านเฮาครับ นั่นก็มีพวก แต่พวกพี่สาวพวกพี่เขยทั้งนั้น พี่น้องกัน ช่วยกัน ม่วนครับบ้านเฮา
ไปทางนั้น ดูสิ
น้ำ
แต่เขาก็เจ็บแค่ทำงานไม่เห็นพุง โอ้ยนั้นไปแล้ว
เอาอีจัง เอาบ่เต้าอ่ะ จับถ่ายรูปนี้ อ๋อ ไปเอออย่ามาไปอะไร
เออ
ค่อย
เอาปล่อย
เอาไปเนี่ย
ปล่อยเอาปล่อย
มึงแกเหงาไหมเอา
อ้ำ
มาเล่นปลา
ไม่เงินคืนป่ะ
เร็วจับเร็ว เร็ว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 
จะป่าอยู่คือ
อ้าวได้แล้วพ่อใหญ่ตัวหนึ่งอ้าวอ้ามจัดจัดอ้ามจัด จัดเลยจัดเลยยัดใส่กระป๋อง ปั๊บ ได้แล้วตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่เติบ เสียดมือเนี่ยอ้าม <laughs> เสียดมือนะแบบใหญ่ตันเฮ้ยอ้ามมืออามึง
ประตูก็บ่มี
เออ เบิดสภาพเลยแม่แปง <laughs> นั่งอยู่ป่าหญ้า โอ้ย เบิดสภาพแล้วเพิ่น โอ้ เมื่อยหลายเพิ่นน่ะ เอ้า
ดึงคือขึ้นคือพญามารนั่นน่ะ
เอ้า เอ้า โอ้ ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ เอา ไอ้ลัน ไอ้ลัน เอา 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 เฮ้ย โอ้ย หามเอ้ย ออกไปซ้ำ ออก โอ้ย กะปูกะความยิงไปเนี่ย โอ้ย ตายไป ปลาออกมาแล้ว โอ้ย หามเอ้ย บ่ได้จักตัว โอ้ย ปลาก็ออก กะปู
กูก็ว่ามันกูที่เอาตัวแล้วล่ะ
ตาย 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 โอ้ย เอา เออ เออ
ได้เสียไปสามตัว
โอ้ ได้มาตัวหนึ่ง ออกไปจักตัวบัดเนี่ย โอ้ย
จับได้แล้วนี่ดิ
เงือดตัว โอ้ เอาได้อีกแล้ว เอาได้บ่เนาะบัดเนี่ย โอ้ย ออกไปอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย ลันจะป่าไว้อยู่จักเดียว
โอ้ย ยิงอย่างเป็นเรื่อง ลงจะมาลงมาขังเนาะ
โอ้ย ออกไปอีกแล้ว โอ้
แค่กินมันก็สั่ง
ตาย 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 เดี๋ยวก็เอาไม้ แล้วก็จัดการมันให้มันลงน้ำเหมือนกันพวกนั้น
ก็ลงจนว่าจำนี่เนาะ
เอาไม้ เอา นางเอกดึง ดึง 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 เอา ดึง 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 เอา ออกแฮง เอ้ย เอา โอ้ย คนขี้ทังแล้วนางเอกกู โอ้ย เบิดสภาพอีกแล้ว เบิดแฮง เออ เออ เอา ดึงอีก โอ้ย มันก็หญ้าเนาะ มันก็หนาเว้ย
โอ้ย แกงเขียวหวานใส่ไก่เชียว
มาดึง เออ ดึง
เอ้ย หันหนังสติ๊ก
โอ้ย หาต้องพุ่น ผู้เพิ่นแฮงหลาย เพิ่นแฮงดึงได้
ยอด ยอด ได้บ่
มา ตำกับเท่านั้นใช่ไหมเนี่ย เอ้ย ปลาเข็งมันไหน
หัวปลาตัวใหญ่เนาะ ตัวน้อย เอา
มา มา เนี่ย มันตก มันตก เห็นปะ
ไป ไป ไป
เอา เอา ใครเลย
เอา เอา เอา
เอา เอา
เอา โอ้ ปลาค่อใหญ่ เอา ดึง ดึง ดึงมา ดึงมา เออ โอ้ย เอา หลุดมือ เอา ดึง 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 มา เอา เออ เอา เออ หักบ่บัดนี้ เอา
เบรกแกอ่ะ
ลองเบิ่งกันแหละ ปลาค่อใหญ่บัดนี้
เอาขึ้นไปแล้ว เอา เอา
โชว์ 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 โชว์ดู โชว์เบิ่ง โชว์เบิ่ง
โชว์ให้แม่จังเลยน่ะ
ครับ เอามาถ่ายรูปด้วยอ่ะ
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
โอ้ ใหญ่
แจ๋ว แจ๋ว แจ๋ว
นั่นอีก แจ๋ว อยู่เนาะ
เออ เยี่ยม เยี่ยม เอ้า
นี่ก็ได้
เอาไปนี่แล้ว
แจ๋ว เยี่ยม
เนี่ย
ไป
นั่นดี นั่นดี
ไปทางที่ก็ได้เนี่ย มันเลิก
มันมาหลีอยู่ในนี่
บ่ขาด
ฮะ
ตัวนี้เขาอะ มีตัวนี้เลย มีตัวนี้ตัวเดียวเท่านี้นะ ก็สูงกว่าเนี่ย หนีออก
หมดสภาพแล้วจ้า นางเอก <laughs> โอ้ มองออกหรอก นั่นแหละ เอาละเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ ที่ท่านอุตส่าห์เสียสละเวลาอันมีค่าของท่าน เข้ามาเบิ่งคลิป จั่งใดก็ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้นำเด้อครับ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งครับ ส่วนคลิปต่อไปสิเป็นจั่งใดก็คอยติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ จากใจจริง อีสานไงง่องครับผม
เก็บหน้าตาได้เลย